สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยเด้อ วันนี้ก็อยู่กันในเกม ROV เช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับมี skin collab เข้ามานะครับ เป็น skin บีทเทพมรณะนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม skin Byakuya นะครับผม เป็นของมูราดนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการเปิดไปแล้วนะ ประมาณ 4 ด่านนะครับ ต่อไปเป็นด่านลูเคียนะครับผม ที่ผมยังไม่ได้เปิด ด่านอื่นๆก็ตามนี้เลยครับ แต่ด่านเลนจิผมเหมานะ เหมาตารางเลย เคลียร์ไปเปิดกันเลย โอ้โห ดอกแรกไม่โดนนะครับผม เราจะเปิดอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้มีการเสียเวลา แล้วก็ผมก็จะบอกนะครับว่าหมดไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย มาครับ ก็ skin มูราด Byakuya นะครับ ก็เป็น skin อีกหนึ่ง skin นะครับที่สวยมากๆเลย ผมว่ามันก็ไม่แพงนะครับผม เห็นคนอื่นสุ่มกันมาบอกว่าหมด 2-3 พันอะไรประมาณนี้ โอเคได้แล้ว ลูเคียจัง เหมาตารางนะครับผม มันอยู่แล้ว ใครจะไปดวงดี มาครับ มาเจอด่านอิจิโกะคุงนะครับผม ตัวประกอบสีส้มนะครับ โอ้โห ยังไม่มีวี่แววทุกคน ฮึบ ยังไม่ได้นะครับ หายากหาเย็นจังวะ โอ้ยังไม่ได้อีกนะครับ คูปองเริ่มร่อยหรอนะทุกคน ไม่รู้จะพอหรือเปล่า น่าจะไม่พอนะครับคูปอง เอาครับ จังหวะนี้ยังไง ไม่เจอครับผม โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปเติมคูปองเพิ่มนะครับผม ไม่พอแล้ว โอเคครับ ก็คูปองเข้ามาแล้วนะ เราเปิดกันเลย โอ้โห ไม่ได้ เอาดีดิ เชี่ย ไม่ได้ <laughs> เฮ้ย โอ้ คูปองไม่พอ ขออนุญาตเติมเพิ่มอีก โอ้โห เกินไป โอเคครับ ก็เติมมาแล้วนะครับผม อ่ะ ครั้งนี้ได้แน่ แค่นั้น โคตรยาก ฮัลโหล ในที่สุดเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเรามากดรับกันเลยนะครับ นี่ โซโซซิตี้
ソウルソサエティにあだなす者は切る。
โคตรสวยอ่ะ โอ้โห ก็หมดเยอะอยู่นะทุกคน โอ้ย ตายตายตาย